สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกรีน อัษฏาพรเจอคนทักข้อความหลังอินกับละครเรียกได้ว่าเป็นละครที่มีผู้ชมจำนวนมากให้ความสนใจกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับจะกี่ตอนต่อกี่ตอนเรตติ้งการชมก็สูงขึ้นเท่านั้นซึ่งแต่ละตัวละครของเรื่องนี้นั้นก็แตกต่างกันไปและแต่ละคนนั้นก็มีจุดเด่นจุดด้อยเป็นของตัวเองโดยที่ว่าบทนั้นเอามาดัดแปลงให้เข้ากับชีวิตในปัจจุบันก็เลยเป็นที่น่าสนใจกับผู้ชมเป็นอย่างมากโดยสำหรับนักแสดงสาวกรีน อัษฏาพรสวมบทนางร้ายที่มีความทะเยอทะยานได้ถึงพริกถึงขิงจนแฟนละครทนไม่ได้ถึงขั้นส่งข้อความมาใน เฟซบุ๊กอย่าให้ได้เจอนะไม่อย่างนั้นเจอดีแน่โดยกรีนเผยว่าไม่ซีเรียสที่มีคนส่งข้อความมาหาคาดว่าน่าจะอินจากบทบาทที่ได้รับในละครจนตัวมองว่าประสบความสำเร็จที่เล่นแล้วมีคนไม่ชอบเพราะตนก็ตั้งใจเล่นให้คนไม่ชอบตนเองก็อินกับตัวละครตัวนี้เช่นกันแต่พอถ่ายเสร็จก็สามารถพาตัวเองออกมาได้ไม่ถึงขั้นต้องพึ่งหมอส่วนเรื่องโดนทักเข้ามานั้นยังไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเจอคนเข้ามาจริงๆจะทำยังไงแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอกับตัว นอกจากนี้เจ้าตัวเมาให้ฟังว่าหวานใจอย่างหนุ่มธันวาสุริยะจักรบ่นว่ามีน้ำมีนวลขึ้นเพราะทำอาหารแล้วชิมตลอดตนคอยทำหน้าที่ชวนออกกำลังกายตนเองก็ชิมแต่ไม่ได้รับผลกระทบเพราะออกกำลังกายตลอดท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ